ต่อบทที่หก บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกา เตชะประสิทธิปสีเทวา นารายปรเมสุรา สิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสพมะชัยยะประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณี ธรณีธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรสมพีนาเกณฑนาคีปีศาจภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานามุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสัตราชัยยะชัยยะกัมปาทินาคกุลคันโทชัยยะชัยยะคัชคนนตุรงสุกระผู้ชงสีหพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสถาสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารติสทาชัยยะชัยยะมังคราชรัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะรักเสสุราพุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรักโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณโกวิรูปักโขจันทิมาลวิ อินโทจะเวนะเตโยจักกุเวโรวรุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตโกอัตถารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนอาสาวกาสัพพาชัยยะปะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโม จะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโอตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธสสิริมโตอยังมารัสสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาพัมมคณามเอสิโนชัยโยปิพุทธสสิริมโต อะระอายังมารัสสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเอสิโนชัยโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสจะปาปิมโต ปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเอสิโนชัยโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสจะปาปิมโต ปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเอสิโนชัยโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชัยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสจะปาปิมโต ปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสัพพมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตพลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติ สุนัขขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุทิตัง สุขโนสุมุหุตโตจยุสุยิทังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะละพันตเถปทักขิเน เตอัฏฐลัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะ สหสัพเพหิยติภิ สุนันตุพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาธิคายุกาสทาโหนตุสัพสุขิตาโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินะศาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตะกาเลปวัสสตุ วัสสังวัสสาวราหกา โรคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทที่เจ็ดบทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติเชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะอารเม ตัตตะโขภควาภิกขุอามันเตสิภคโวติ พระทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวาอาจิคติ เทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติ วิภัชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวาอาจิคติ เทเสติปัญญเปติ ปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโต อภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวาอาจิคติ เทเสติปัญญเปติ ปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิธมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทที่แปด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานะวาคะเมยะ นัปปติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโย ธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทธาพนุภรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมะอาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมนะ ตันทิตัง ตังเว ภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน ว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทที่เก้า บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลาย ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่า เพราะ อ่า ไม่ควรถือว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมายามริตาพังอันเราจักพึงตายเป็นแน่แท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อัปเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับ ปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุจจันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้ว ย่อมดับไป เตสังโวปัสสโมสุโข ความเข้าไปสงบ ระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจจามริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเทวะหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทที่สิบ บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ ภัตเตหิกตัง ปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุ ภนโตเยเทวาอัสมิงฐาเน อธิคตาทีฆายุกาละ สัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญ จันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัจจายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินังสมิชฌันตุโว บทที่สิบเอ็ด บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 บทที่สิบสอง ปัตติทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตา โสถิงกโรนเตทวิหารมันทะเล เทราจะมัจจานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปสกา คามาจะเทสานิกมาจะอิสรา สัปปาพุ สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาธนโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิเจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราชปุคลา สังโฆโหตุจะสมัคโควะ อัตถายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุสัทธัมโม สัพเพปิพรหมจาริโน วุฒิงสัมปาปุญญามะ ธัมเมอริยปเวทิเต ปวันปสันนาโหตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธัสสาสเน สัมมาทารังปเวชันโต วุฒิภาวายะสัตตานัง สมิทธิง สมิทธังเนตุ เมทะนิง มาตาปิตาจะอัตราชามิจจังรักขันตุปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปจังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบสาม เทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา ทุกขปตตาจะนิทุกขา ภยปตตาจะนิพยา โสกปตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวตาจะอัมเหหิ สัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพ เทวานุโมทันตุ สัพเพ พระสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา บทที่ สิบสี่ สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพระมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกัน ปัจเจ กานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพระมิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพระมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพระมิ สัพพโส ด้วยอานุภาด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวาย เป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่น ในพระธรรมคำสอน แห่งองค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานเทอญ อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่ง อานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่ทางสามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ